ข้อคิดดีๆกับพลตรีนเรศ จิตรักษ์เรื่องชีวิตกับความตายนะครับ คติในทางพระพุทธศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสถึงสิ่งที่ทุกชีวิตต้องจนมุม หลบไม่ได้เลี่ยงไม่พ้นก็ปรากฏอยู่ในอภิณหปัจจเวกขณะนะครับ ความว่า ประการที่หนึ่งเราหนีความแก่ไปไม่ได้ ที่เรียกว่าชรา ประการที่สองเราหนีความเจ็บไข้ไปไม่พ้น เรียกว่าพยาธิ ประการที่สามเราทุกคนต้องตาย เรียกว่ามรณะ ประการที่สี่เราต้องจากไกลของรัก เรียกว่าพลัดพราก ประการที่ห้าสุดท้ายเราต้องยึดหลักกรรม ก็คือทำอย่างไรได้อย่างนั้น ทำดีได้รับผลดี ทำชั่วก็ได้รับผลชั่ว ทั้งห้าสถานประการนี้เป็นธรรมดาของชีวิต นักปราชญ์บัณฑิตท่านก็ลิขิตเอาไว้นะครับ ความว่า ถึงใครดีมีฤทธิ์พิชิตโลก เป็นจอมโจกจักรวาลสถานไหน ก็ไม่อาจผาดแผลงสำแดงชัย ต้องอยู่ในธรรมดาทั้งห้านี้ เพราะฉะนั้นขึ้นชื่อว่าเสียแล้วเนี่ยไม่มีใครชอบนะครับ ไม่ว่าจะเสียเงินเสียทองเสียของเสียเปรียบ เสียเหลี่ยมเสียเชิง เสียเวลา เสียอำนาจวาสนาบารมี เสียเกียรติ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็ไม่มีใครปรารถนา แต่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะเสียชีวิต เสียของรัก เสียคนรักนี่ ยิ่งสิ่งนั้นหรือว่าคนนั้นมีคุณมีค่ามากเท่าใด ก็ยิ่งเพิ่มความเสียใจแล้วก็เสียดายมากขึ้นเท่านั้น ทั่วแคว้นแดนดินในถิ่นพิภพนี้ไม่มีสถานที่ไหนที่ไร้สัตว์ หรือว่าคนตาย คือจะไม่มีสัตว์ตายไม่มีคนตายเนี่ยเป็นไม่มี พระพุทธองค์ก็ตรัสรับรองเอาไว้นะครับ นัตถิโลเกอนามตัง ไม่มีสถานที่ใดไร้คนตาย ชีวิตมีที่ไหนความตายก็มีที่นั่น เพราะว่าความตายเนี่ยสัมพันธ์กับความเป็นอยู่โดยธรรมชาตินะครับ อันความตายนั้นเกี่ยวข้องกับความเป็นไปของชีวิตหลากหลายนะครับ ประการนี้ท่านเจ้าคุณพระราชธรรมวาที ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสซึ่งท่านเป็นสุดยอดนักเทศน์วิเศษนักพูดรูปหนึ่งในสังฆมณฑลไทย ท่านได้เทศน์เอาไว้ว่า ความตายเนี่ยเกี่ยวข้องกับความเป็นไปของชีวิตหลายสถาน ประการที่หนึ่งเป็นเทวทูต คือนำแสงสว่างมาให้นำความคิดที่ดีๆมาสู่เรา ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับอนิจจังนะที่เคยพูดมาแล้วว่าชีวิตเป็นอนิจจังเมื่อตอนเช้าเคราชื่นระรื่นรสพอสบายหมดลมลับลงดับขันเมื่อตอนสายได้สนุกสุดสุขครันแต่พอบ่ายพลันชีวาลงขาดลอนเมื่อตอนบ่ายรายล้อมพร้อมหน้าญาติพอเย็นขาดชีวาลงคาหมอนเมื่อตอนเย็นเล่นสนุกไม่ทุกข์ร้อนพอค่ำมอนมุยมิดอนิจจังประการที่สองเป็นศาลฎีกาของชีวิตศาลฎีกาก็คือเป็นประกาศสิทธิ์ของมัจจุราชเราจะผัดผ่อนหรือว่าอุทธรณ์ฎีกาไม่ได้แล้วสิ้นสุดกันที่ศาลฎีกา ประการที่3เป็นมหาโจรปล้นชีวิตเรา ปล้นเอาความมี ปล้นเอาความเป็น ทั้งหลายทั้งปวงของเราเนี่ย เอาไปหมดเลย ประการที่4เป็นเพชฌฆาต ก็คือประหัตประหารบั่นทอนชีวิตให้ขาดสะบั้น นี่ ก็เห็นกันอยู่นะครับ ประการที่5เป็นสถานีสุดท้ายของชีวิต จุดสตาร์ทหรือสถานีต้นทางของชีวิตก็คือความเกิด ความแก่ ความเจ็บ สุดท้าย มีความตายเป็นสถานีปลายทางนะครับ ชีวิตก็คือความเปลี่ยนแปลง ความตายก็คือที่สุดของความเปลี่ยนแปลง ชัดเจนมากเลย อายุสังขารมีประมาณน้อย ไม่ทันถึงร้อยก็ต้องม้วยเป็นผี พระท่านก็เลยบอกว่าจงรีบสะสมอบรมความดีในเมื่อชีวีเรายังไม่วาย อย่ามัวกอดรัดสมบัติอยู่เลย โอ้ญาติโยมเอ๋ยจงเตรียมตัวกันเข้าไว้ ครั้งละหน่อยคราวละนิด อย่ามัวคิดอะไรกะสมบัตินอกกายไม่จีรังการ แล้วก็สะท้อนความจริงธรรมชาติธรรมดาของชีวิตไปเยอะเลยนะฮะ ดังลิขิตของหลวงตาแพรเยื่อไม้พระครูพิสารธรรมโกศล อดีตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาส เมื่อตัวเราตายอะไรเล่าติดผัวเมียญาติมิตรเข้าไปด้วยหรือไม่ ที่รักการปานจะกลืนก็ยังกลับกลายพอเราล้มตายก็มาพากันกลัว เนี่ยเป็นต้นนะครับ ประการต่อมาก็คือ เป็นสมบัติของชีวิต ความตายนี่เป็นสมบัติของทุกชีวิต ทุกชีวิตจะได้รับเสมอเหมือนกันหมด สิ่งที่ธรรมชาติมอบให้ทุกคนอย่างเที่ยงธรรมเป็นธรรมชอบธรรมโดยเสมอภาคกัน ก็คือเวลา เราได้เวลามีเวลาเท่ากันกับความตายนะครับ ได้เท่าๆกันเหมือนกันหมด นอกนั้นไม่แน่ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงคราวพลัดพรากต้องจากกันเนี่ย ไม่ว่าเราจะพลัดหรือว่าเขาจะพราก ไม่ว่าเราจะพลัดหรือว่าเขาจะพรากนะครับ เราจะจากหรือเขาจะจร ใครก็ช่วยไม่ได้ เราต้องไปคนเดียว ทรัพย์สินเงินทองจะช่วยได้ก็แค่เตียงโรงพยาบาลนะครับ เห็นกันอยู่ ลูกๆหลานๆจะช่วยเราได้ก็แต่เพียงเชิงตะกอน จิตกาธานสวยงามขนาดไหนอย่างไรนะครับ ก็ช่วยได้แค่นั้น ถึงนั้นแล้วก็ตัวใครตัวมัน พ่อก็พ่อเถอะ แม่ก็แม่เถอะ ข้าพเจ้าไม่ไปด้วย ท่านจึงบอกว่า เมื่อถึงคราวม้วยใครจะช่วยได้ ต่อให้เหาะขึ้นไปอยู่บนสวงสวรรค์ ก็จำต้องพรากลงมาจากวิมาน เพราะยมบาลท่านไม่รับสินบน ถึงคราวตายแน่ยาแก้ไม่มี ตายแน่เราหนีมันไปไม่พ้น จะเป็นพ่อค้าหรือมหาโจรก็ต้องทิ้งกายสกลอยู่บนเชิงตะกอน ประการนี้แหละ ความตายจึงเป็นสิ่งที่สรรพสัตว์หวาดกลัวนักนะครับ หวาดกลัวกันมาก แต่ก็ไม่มีรูปนามใดจะหนีพ้น ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะภาวะอะไร ต่ำต้อยหรือสูงศักดิ์ พระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้นะครับ ถ้าราจะมหันตาจะเป็นอาทิ แปลเป็นใจความว่าคนหนุ่มคนแก่คนโง่คนฉลาดย่อมไปสู่อำนาจแห่งความตาย เป็นเบื้องหน้าด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เรียกว่าแม้เทวดาก็ยังต้องถลาจากสวรรค์ว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ฟังพระท่านเทศน์ในงานศพบ่อยๆนะครับ เรื่องมนต์กันเมา ซึ่งท่านมีประสงค์ให้เราได้สำนึกรำลึกถึงความตายไว้เสมอๆ จากมีผลให้ยอมรับว่าความตายเนี่ยเป็นสมบัติส่วนหนึ่งของชีวิต สามารถเผชิญหน้ากับวาระสุดท้ายได้อย่างเยือกเย็นไม่หวาดหวั่นขวัญเสีย ทั้งนี้ก็ด้วยปัญญาความรู้เท่าทันนะครับ เห็นการผันแปรของชีวิตเหมือนดวงอาทิตย์เคลื่อนคล้อยไปตามลำดับ เพราะฉะนั้นเรื่องเกิดเรื่องแก่เรื่องเจ็บเรื่องตาย พระพุทธเจ้าตรัสไว้บุคคลใดระวังไว้เสมอไม่หลงลมไม่หลงลืม ก็เท่ากับมีมนต์คาถาวิเศษกำจัดความทุกข์ ผู้มีสติปัญญาไม่ประมาทในชีวิต ก็จึงยินดีเจริญมรณสติหรือมรณานุสติ เพราะว่าเห็นอานิสงส์ของการเจริญเรื่องความตายว่า รำลึกถึงความตายสบายนักมันหักรักหักหลงในสงสารบรรเทามืดโมหันอันธการ ทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ แล้วก็อีกหลากหลายสาระนะครับ ความตายคือสหายสนิท ชีวิตพร้อมที่จะอำลาจงพร่ำภาวนาเป็นมนตรากันลืมตน เพราะฉะนั้นสรุปก็คือความตายนั้น บุตรธิดาจะรั้งไว้ก็ไม่หยุด บิดามารดาจะฉุดไว้ก็ไม่ได้ ญาติสนิทมิตรสหายก็เพียงแต่ดูแลเราช่วยอะไรไม่ได้ พอถึงคราวตายอะไรก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปหมดที่เคยวิวัฒน์ก็ต้องกลายเป็นวิบัติ หยุดบทบาทหยุดการเคลื่อนไหวหยุดมีหยุดเป็นทุกอย่าง คุณภูวดลภูภัทรโยธินนะครับ เจ้าของหนังสือสูตรสำเร็จบทพูดและคำอวยพร ในเครือซีเอ็ดได้ประพันธ์เอาไว้ เป็นข้อคิดเพื่อชีวิตไม่ประมาทดีทีเดียว ความเจ็บป่วยไม่เลือกชั้นวงวรรณะ คือสัจจะความจริงสิ่งที่เห็น แปรรูปนามสภาวะทุกประเด็นที่เคยเป็นย่อมผุพังหนอร่างกาย เมื่อความตายมาพรากไปจากโลก ความเศร้าโศกคนรอบข้างสิ่งทั้งหลาย ไม่มีใครรอดพ้นบนความตาย สิ่งสุดท้ายสัจธรรมจดจำมอง พระสงฆ์สวดอภิธรรมคำพระพุทธ บริสุทธิ์สาธยายในสิ่งผอง ทุกค่ำคืนเสียงธรรมนำคันลอง ญาติพี่น้องและบรรดาสาธุชน อธิษฐานเอาความดีเป็นที่ตั้ง เป็นพลังร่มเย็นเป็นมรรคผล เป็นบุญรวมอุทิศสำลิดดล บุญกุศลสูงล้ำนำทางไป การบำเพ็ญกุศลศพครบถี่ถ้วน มาประมวลสู่เมืองแมนแดนอาศัย กราบองค์คุณพระศรีรัตนตรัย เป็นปัจจัยยิ่งยอดตลอดกาล ขอให้ท่านผู้วายชนม์สู่เมืองฟ้า ปรารถนาสุขสงบพบแก่นสาร คุณความดีชีวิตจิตวิญญาณ สู่วิมานสวรรค์ชั้นฟ้าเทอญ